วิธีการบันทึกหน้าจอ Mac เป็นภาพนิ่งและวิดีโอแบบง่ายๆ สำหรับใครที่เพิ่งใช้ Mac หรือว่าใช้มานานแล้ว แต่ยังไม่รู้วิธีการบันทึกหน้าจอ Mac มารวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการบันทึกหน้าจอง่ายๆ ทั้ง Capture เป็นภาพนิ่ง Record เป็นวิดีโอ รวมทั้งบันทึกเสียง บันทึกวิดีโอด้วย QuickTime Player ก่อนอื่นให้ตรวจสอบก่อนว่า Mac ของเราได้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยัง อย่างน้อยเนี่ย Mac ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์เป็น Mac OS Mojave 10.14 ขึ้นไปค่ะ ถ้าเราทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราทำการกด Shift กด Command แล้วก็กดเลข 5 พร้อมกัน เราก็จะเห็นแถบควบคุมเกี่ยวกับการบันทึกหน้าจอขึ้นมา จะมีให้เราเลือกทั้ง Capture เป็นภาพนิ่ง Record เป็นวิดีโอ ส่วนการ Capture เป็นภาพนิ่งเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกทั้ง Capture ทั้งหน้าจอ Capture เฉพาะหน้าต่างที่เราเลือก หรือว่า Capture เฉพาะส่วนที่เราต้องการ ส่วนการ Record เป็นวิดีโอก็จะมีให้เลือกทั้ง Record ทั้งหน้าจอ หรือว่า Record เฉพาะส่วนที่เราต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การ Record เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ Record เสียงด้วยไหม หากต้องการ Record เสียงด้วยก็จะมีไมโครโฟนให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Built-in Microphone หรือว่าไมโครโฟนแยกสะดวกมาก ๆ เลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้แอป QuickTime Player ในการบันทึกหน้าจอ รวมทั้งบันทึกเสียง บันทึกวิดีโอได้อีกด้วย เริ่มจากเปิดแอป QuickTime Player ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกไปที่ไฟล์ค่ะ ก็จะเห็นแถบเมนูต่างๆ ให้เราเลือก มีทั้ง New Screen Recording เป็นการบันทึกหน้าจอ New Audio Recording บันทึกเสียง และ New Movie Recording เป็นการบันทึกวิดีโอ ให้เราเลือกได้ตามความต้องการถ้าเลือก New Screen Recording ก็จะเข้าสู่แถบเครื่องมือที่กันพูดไปตอนต้นว่าเป็น Shift Command แล้วก็เลข 5 และถ้าเราเลือกเป็น New Audio Recording ค่ะ ก็จะเป็นแถบเครื่องมือสำหรับบันทึกเสียง ให้เราเลือกได้ว่าจะใช้เป็น Built-in Microphone หรือว่าเป็นไมโครโฟนแยก ส่วนสุดท้ายค่ะ ถ้าเราเลือกเป็น New Movie Recording ก็เป็นการบันทึกวิดีโอจากกล้อง Mac หรือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นการบันทึกวิดีโอจากกล้องเว็บแคม แล้วก็ทำการต่อไมค์เสริม เพื่อบันทึกวิดีโอก็ทำได้เช่นกัน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ดีๆที่ก็นำมาฝากสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นใช้ Mac หรือว่าใช้มานานแล้วแต่ยังไม่รู้ว่า Mac สามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลย ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ หากใครสนใจซื้ออุปกรณ์ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Mac หรือว่า Apple Watch ก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Studio 7 และร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.bnn.in.th สำหรับคลิปหน้าก็จะนำทริคการใช้อุปกรณ์ Apple อะไรมาฝาก รอติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ